ครับวันนี้ผมโอชนะจนนะครับมาพบปะพูดคุย เรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทอีกเช่นเคยพร้อมกับนำเอาวัตถุมงคล นะครับอีกหนึ่งรุ่น ที่ได้รับความนิยมแล้วก็น่าเก็บสะสมของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับมาให้ชม ซึ่งผมก็ได้รับแบ่งปันมาจากพี่อีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งมีสมาชิกนะครับหลายๆท่านนะครับสอบถามมาแล้วก็ผมเห็นว่า ราคาเนี่ยก็ ไม่แพงนะครับผมก็เลยนะครับขอแบ่งบูชามานะครับเพื่อแบ่งปันสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะครับไปชมกันนะครับว่ามีวัตถุมงคลรุ่นอะไร ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น วัตถุมงคลเหรียญเสมาสมปรารถนา นะครับซึ่งก็จะมีเนื้อทองฝาบาทและก็เนื้อทองแดงนะครับมาให้ชมนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแยก ไปแล้วนะครับ พูดถึง เฉพาะเหรียญเสมาสมปรารถนาเลยนะครับบางองค์เนี่ย ยังเป็นซีลเดิมนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับเนื้อทองฝาบาทเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เหรียญนะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับหรือว่าเป็นเนื้อมหาชนวน แจกทานนะครับน่าจะเป็นแจกทานนะครับเนื้อมหาชนวน จริงๆเนี่ยเนื้อมหาชนวนเนี่ยเป็นเนื้อที่น่า ใช้มากๆนะครับเพราะว่ารวมเอา มวลสารมงคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ หล่อมา หลอมนะครับ หลอมรวมเข้าด้วยกันแล้วก็นำมา ปั๊ม จึงทำให้ นะครับมีมวลสารมงคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหลายชนิดมากๆนะครับ นะครับเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะครับบริเวณด้านบนบนมีอักขระสามตัวลงว่ามะอะอุ ซึ่งเป็นพระคาถาหัวใจของพระไตรปิฎก นะครับ ลักษณะเนี่ยแกะเป็นแม่พิมพ์เนี่ยแกะเป็นรูปองค์หลวงปู่ นะครับนั่งขัดสมาธิ นะครับมีความสมจริงมากๆนะครับการออกแบบเนี่ย สมส่วน แล้วก็ สวยงามนะครับมีโค้ด มีการต่อโค้ดนะครับหนึ่งชุดแล้วก็อีกหนึ่งชุดเนี่ยต่อคำว่าแจกทาน นะครับด้านหลัง เป็นรูปเคารพของ พระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะนั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับอักขระสี่ตัวเป็นหัวใจของพระศรีวลีหรือ ที่เรียกว่าหัวใจพระฉิมพลีลงว่าณชาลีติ นะครับ จะเด่นทางด้านเรียกโชคลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์มีทรัพย์สมบัติ นะครับบริเวณด้าน บนขององค์พระสังกัจจายเนี่ยมีอุณาโลมนะครับ แล้วก็จะมีอักขระอยู่ในบริเวณองค์ของพระสังกัจจายเนี่ยลงไว้ว่าโอม นะครับธนจะ รัตโน อุอะมะนะนะครับซึ่งความหมายเนี่ย หลวงปู่เป็นคนแปลความหมายให้ฟังว่าเป็น เหมือนพระคาถาเรียกทรัพย์นะครับเรียกว่า นะครับทรัพย์สมบัตินะครับเงินทอง แก้วแหวนรัตนะต่างๆเนี่ยให้มารวมกันที่นี่นะครับ ซึ่งความหมายนี่ดีมากๆนะครับ บริเวณด้านล่างลงมาเนี่ยมีคำว่ารวยหมื่นล้านแล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับสมปรารถนาหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทสวนสงฆ์แกแปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์สองห้าหกสี่นี่เป็นปี ในการจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญ ที่มีความสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ชมเนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับระหว่าง เนื้อมหาชนวนกับทองฝาบาทนะครับ ชมความสวยงามนะครับก็สวยงามกันไปคนละแบบนะครับ สำหรับสองเนื้อนี้นะครับ เนื้อทองฝาบาทเนี่ยจะมีการตอกรันนัมเบอร์ด้วยนะครับ ก็ยังมีอยู่หลายองค์นะครับเดี๋ยวให้ชมเนื้ออื่นบ้างนะครับ น่าจะมีเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้นี่มีซีลด้วยนะครับ ให้ชมได้หลายเนื้อนะครับ อ่าแล้วก็มีนะครับ หลงมาหนึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญแอปเปิลนะครับที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ เจริญยศยิ่งวัฒนา นะครับเป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเหรียญแอปเปิลนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างน้อย เป็นเหรียญที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับเหรียญ แอปเปิลลักษณะของรูปทรงของเหรียญเนี่ยคล้ายๆกันกับตาลปัตรพัดยศนะครับ แกะเป็นรูปหลวงปู่นะครึ่งองค์นะครับในลักษณะ นั่งหลับตา นะครับ ดู เข้มขรึมดูเข้มขลังมากๆนะครับ บริเวณรอบเหรียญเนี่ยก็มีการออกแบบเป็นลายไทย นะครับสวยงามแล้วก็มีการยิงเลเซอร์เป็น run number นะครับสองเจ็ดสองหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดพระธาตุพนมนะครับปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นลายเซ็นของหลวงปู่ ด้านหลังเนี่ยเป็นพัดยศนะครับ แล้วก็ลงด้วยพระคาถาหัวใจพระเจ้าสิบชาติลงไว้ว่าเตชะสุเนมะภูจนาวิเว นะครับก็มีตาลปัตรมีพัดยศนะครับ ด้านล่างเนี่ยลงว่าศิลาสิริจันโท แล้วก็เป็นชื่อของหลวงปู่นะครับพระครูปลัดวชิระโสพลยาน วิมลศิลาจารย์วิสิทธิ์ นะครับไพศาลศาสนกิจนะครับ กิจจาธร เป็นเหรียญที่พบเจอน้อยนะครับ ราคาเนี่ยก็ อยู่กลางๆนะครับ ยังไม่ถึงหลักพันนะครับ อยู่ในหลักร้อยนะครับ แต่ความสวยงามแล้วก็ พิธีปลุกเสกการจัดสร้างเนี่ยถือว่า กับราคาหลักร้อยเนี่ยคุ้มมากๆ เหรียญนี่ค่อนไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญเสมาแล้ว นะครับค่อนข้าง ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ ถุงที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยก็จะมีเหรียญแค่สองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเสมาสมปรารถนาและก็เหรียญแอปเปิล ให้ชมความสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ